เบเบ้พวกนั้นไม่อยู่ในห้องนะคะ
ลีลาโทรศัพท์ก็ติดต่อไม่ได้
สองคนนั้นน่ะหายไปไหนก็ไม่รู้ไม่บอกใครด้วยนะ ทำไมกันเนี่ย
ขอพระเป็นเจ้าโปรดช่วยไม่รู้จริงๆว่าพวกเขาหายไปไหนน่ะ
ไม่ค่ะเบเบ้ ฉันไม่มีทางยอมทุกอย่างต้องโอเค
ผู้หญิงพวกนี้ไม่ดีตรงไหน ลูกเราก็โง่งมงายหลงแต่นางทวิงเกิลเป็นบ้าหรือไงเนี่ย ฉันมั่นใจ ว่าทวิงเกิลมันไปเล่นของใส่ลูกฉันอย่างแน่นอน ยุพราชทำลายชีวิตตัวเองเพื่อเอาเด็กผีนั่นมาทำเมียไม่เคยคิดมาก่อนเลยไม่เคยคิดเลยว่าใหญ่นั่นจะร้ายขนาดนี้ทวิงเกิล มันก็อยู่กับกุลมันก็ดีอยู่แล้วนี่นา แต่ว่ายุพราชล่ะ ทำไม ยุพราชหายไปไหน
แม่ ฮัลโหล
นี่ลูก อยู่ที่ไหนนะฮะ ลูกนะวางแผนไร้สาระอะไรอีกน่ะ เพื่อให้ได้ทวิงเกิลมาเนี่ยนะ พอได้แล้วยุพราชนี่มันมากเกินไปแล้ว
ใช่แม่ หลายปีแล้วและผมเหนื่อยที่จะอธิบายแล้ว ว่าทวิงเกิลมีความหมายแค่ไหนแม่ไม่เข้าใจหรอกเนอะ ก็ได้ บอกเลยว่าความรักเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใคร แล้วมีคนเดียวที่เข้าใจคือพลวี เราวางแผนกันและทวิงเกิลต้องเป็นของผมส่วนกุลเป็นของพลวี ขอละแม่ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ผมต้องไปแล้ว ตอนนี้ผมไม่ว่าง
นี่ยุพราชพลวีเหรอ ให้ตายสิทวิงเกิลคนเดียวยังไม่พอพลวีต้องมาทำลายชีวิตของลูกชายฉันอีกงั้นเหรอแทนที่จะช่วยกันเตือนสติ แต่ว่าปั่นเรื่องกันเองเนี่ยนะ
พลวี พลวี คงไม่อยู่มั้ง พลวี พลวี พล
กุล กุลพลวีฆ่าตัวตายแล้วล่ะ แล้วทุกคนก็จะคิดว่านายเป็นสาเหตุของเรื่องนี้แน่เลย ทุกคนเขาก็จะโทษนาย
ใจเย็นก่อนนะทวิงเกิลต้องดูก่อนว่ายังหายใจอยู่หรือเปล่า
กุล นี่ แกฆ่าพลวีเหรอเนี่ย
อะไรกัน นี่แกบ้าหรือไง พลวีจะฆ่าตัวตาย เราก็เลยมาเพื่อหยุดพลวีนะ แต่ว่าเรามาไม่ทัน
แต่ว่าเดี๋ยวกันนะแสดงว่านายรู้ว่าพลวีจะฆ่าตัวตายงั้นเหรอฮะ งั้นก็แสดงว่านายเป็นสาเหตุ ฉันจะแจ้งตำรวจ
หุบปากไปเลยยุพราชนายจะโทษกุลไปทำไมกันฮะ พลวีฆ่าตัวตายเพราะรู้สึกผิดสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวันก่อนนั่นแหละที่มันเป็นสาเหตุไม่ใช่กุลสักหน่อยหนึ่ง
แล้วใครล่ะเป็นคนเปิดโปงพลวี กุล สารณะนี่แหละ ดูหน้าเธอสิ ดูเธอสิเธอเสียกุลไปจนฆ่าตัวตายขนาดนี้แผนนี้ก็เพราะกุลทั้งหมดเป็นเพราะกุลเท่านั้น และกฎหมายได้กล่าวไว้แล้วว่า ต้นเหตุที่ทำให้คนฆ่าตัวตาย คนคนนั้นก็ถือว่าเป็นคนร้าย การยุแยงให้เกิดการฆ่าตัวตายคือฆาตกรรม และคนที่ผิดก็คือกุล พลวี พลวีตื่นสิ พลวีเปลี่ยนแผนตั้งแต่เมื่อไหร่ เราต้องแสดงให้พวกนี้กลัวเท่านั้น แต่ดูพลวีสิ แสดงได้เนียนมากเลย แล้วเลือดปลอมมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
กุล ฉันว่าเราบอกตำรวจดีกว่านะถ้าหากว่าพารวีตายเพราะว่าพวกเราพวกเราจะได้โดนรับโทษยังไงล่ะ เราต้องรับโทษนะ
แต่ว่าพลวีฆ่าตัวตายเพราะกุลนะทวิงเกิลเธอจะเข้าคุกทำไมอ่ะ กุลต่างหากที่ต้องเข้าคุก นายต้องได้รับโทษหลายปีด้วย
ยุพราชไม่ต้องมายุ่งนะทวิงเกิลพลวีเคยรักฉัน ฉันปฏิเสธเธอเธอก็เลยเป็นแบบนี้จะให้ใครรับผิดชอบคนคนนั้นก็ต้องเป็นฉันแหละ ฉันรับผิดชอบเอง
กุล ฉันขาดนายไม่ได้หรอกนะไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเราสองคนจะต้องผ่านมันไปด้วยกันสิฉันขาดนายไปไหนไม่ได้อีกแล้วนะกุลฉันทนเห็นนายเข้าคุกไม่ได้ ฉันฉันจะโทรหาตำรวจนะโอเคไหม ฉัน โทรหาตำรวจกันเถอะ
นี่ ตื่นได้แล้ว โทษทีนะที่ฉันมาสายอ่ะ ฉันเดินเอาเลือดมาให้ช้าแต่ว่าเธอแสดงได้ดีมากเลยทำงานได้ดีมากจริงๆนี่ นี่พลวีเลิกแสดงละครได้แล้วเร็วเข้า เร็วสิ นี่มันแปลกนะจริงๆอะว่าไหม <laughs> พวกนั้นน่าถอดสีสุดๆไปเลย เร็วเข้าตื่นได้แล้ว พลวี พลวี เออไม่ไม่นะ ไม่มีทางพลวีตื่น พลวี พลวี ไม่นะ พลวีตื่นสิ พลวี พลวีตื่นสิ ทำไมวี ให้ทุกคนทวิงเกิล ทวิงเกิล พลวี เธอเธอตายแล้วเธอตายแล้ว เลือดนั้นมันของจริงอะมันไม่ใช่เลือดปลอมอะมันของจริงอะ
ก็ใช่ไงเรารู้ว่าของจริง
พูดบ้าอะไรของนายนะ นายคิดว่าเราล้อเล่นหรือยังไงกัน
เออไม่ทวิงเกิลเธอไม่เข้าใจอะฮะ พลวีเธอตายแล้วจริงๆอะไปดูสิ เธอไม่อยากตายอะแต่ว่าเธอตายแล้วอะนี่
นายพูดอะไรของนายนะยุพราชพูดบ้าอะไรของนายเนี่ย
ที่จริงแล้ว ถ้าเราบอกไปว่าพลวีทำแบบนี้เพราะรวมหัวกับเราแผนทั้งหมดของเราจะต้องแย่ มันจะต้องเสียแน่เลยทวิงเกิลไม่มีทางให้อภัยเราแน่และจะเกลียดเราตลอดไป เราเสียทวิงเกิลไปไม่ได้ พลวีเป็นเพื่อนฉัน เธอ เธอจะฆ่าตัวตายได้ยังไงกัน เธอจะฆ่าตัวตายได้ยังไง ถ้าฉันได้อยู่กับเธอและปลอบเธอเธอคงไม่เป็นอะไรแบบนี้แน่นอน เธอไม่น่าทำแบบนี้
งั้นบอกมาหน่อยสิถ้าแกไม่คุยกับเธอ แล้วแกมาทำอะไรที่นี่
ฉันคุยแล้ว แต่ว่าทางโทรศัพท์ เธอฟังดูเศร้ามากเลยฉันก็เลยมาหา แต่ว่าฉันมาสายเกินไป แกทำผิด ฉันไม่ปล่อยแกไปแน่ ฉันจะทำให้แกต้องเข้าคุกและแกต้องเข้าคุกไปชดใช้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้สิ่งที่แกทำกับพลวีไว้เข้าใจไหมพลวีต้องตายเพราะแก
เลิกไร้สาระได้แล้วบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ปล่อยนะยุพราช
ไร้สาระเหรอกุลใช่
ปล่อยสิ
แกแกไม่เคยให้ค่ากับคนอื่นแกรู้แต่พรากของของคนอื่นไป ตอนแรกแกแย่งคนรักของฉันไปฮะหลังจากนั้นก็มาพรากเพื่อนฉันไปอีก กุลฉันไม่ยอมฉันไม่ปล่อยแกไปแน่
พอได้แล้วยุพราช เลิกแสดงละครสักที ฉันกับกุลจะไปหาตำรวจ แล้วหลังจากนั้นเราจะให้ตำรวจจัดการทุกอย่างเอง
ฉันพร้อมไม่ว่าตำรวจจะตัดสินว่าอะไรฉันไม่ได้ทำอะไรผิดอยู่แล้วถ้าฉันผิด ฉันก็ไม่หนีแน่นอน ฉันรู้ว่าฉันถูก
ไปเถอะกุล เราต้องไปหาตำรวจนะ ส่วนยุพราชนายอยู่นี่แหละ
ไม่ทวิงเกิล ฉันจัดการเอง ฉันพาเธอไปด้วยไม่ได้หรอก
ไม่กุล นายไม่ได้ตัวคนเดียวนะ เราสองคนจะต้องผ่านมันไปด้วยกันสิ
โอเค
ชัดเจนกุลเกี่ยวกับการตายของพลวี มันต้องเข้าคุกและทวิงเกิลก็จะต้องอยู่กับเรา พลวีนี่มันอะไรกัน ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอจากไปแล้ว เธอฆ่าตัวตายหรือว่ามีคนฆ่าเธอนะ อ๋อโอ้พระเจ้าเรื่องนี้มันซับซ้อนมาก แต่ว่านี่เป็นกับดักอย่างดี เราวางแผนใส่ร้ายกุล แล้วเราก็ ทำได้แล้ว เพราะพลวีโทรหาคุณก่อนตายใช่ไหม แต่ว่าเราเป็นคนที่เจอพลวีก่อนที่พลวีตายนี่ ถ้าพยานสายตาบอกว่าเรามาหาพลวี ฮะ เราก็โดนจับได้เหมือนกันตำรวจจะหาว่าเราผิดเหมือนกันงั้นแสดงว่าเราแย่แล้วยุบราชหาทางสิทำอะไรหน่อยสิให้ตายเถอะบ้าบ้าจริง เธอตายแล้วจะทิ้งตัวให้ฉันทำไมเนี่ย บ้าจริง บ้าเอ้ยสวยแล้ว เธอนี่ จะตายทั้งทียังทิ้งตัวให้ฉันอีก
ทวิงเกิลมันมีอะไรนะลูกชายเราเลยคลั่งไคล้มันขนาดนั้นน่ะ ให้ตาย จะทำยังไงดี เราจะทำยังไงดี ให้ยุพราชเลิกยุ่งกับยายเด็กนั่นสักที
นั่นแหละคำถามที่ฉันอยากจะรู้เหมือนกัน เธอเป็นบ้าอะไรของเธอ ลูกชายเธอไม่ยอมทิ้งทวิงเกิลสักทีหนึ่ง ยุพราชไม่พร้อมที่จะยอมรับว่าทวิงเกิลน่ะเธอได้เลือกกุลไปเรียบร้อยแล้ว แต่หากว่าเขายอมรับเรื่องก็จบไปนานแล้ว
ลีลานี่เธอมาพูดมากอีกแล้วเหรอ
ไม่ ฉันเอาบัตรเชิญแต่งงานของกุลมาให้เธอยังไงล่ะ ฉันขอตัว
ให้ตายสิทวิงเกิล
เชิญครับคุณตำรวจ
คุณด็อกกี้นี่มันอะไรกัน ไหนละศพคนตาย
แต่ว่าคุณตำรวจครับศพมันอยู่ตรงนี้นี่
นี่คุณผมเห็นคุณเป็นดาราเลยไม่ทำอะไร ไม่งั้นผมไม่ปล่อยไปแน่ที่แจ้งความเท็จแบบนี้
คุณตำรวจครับเชื่อผมนะผมพูดความจริงมีคนตายอยู่ตรงนี้จริงๆนะ
ไปเถอะ
ศพของพลวีหายไปไหนแล้วเนี่ยกุล
ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่มันอะไรกันแน่นะ
ยุพราช
ไอ้เลวเว้ย ฮะ
บอกความจริงมานะ บอกมาว่านายเอาศพของพลวีไปไว้ที่ไหนบอกมาเลย
เออฉัน ฉันไม่รู้
ฉันรู้ดีว่านายน่ะโกหกนายเอาศพของพลวีไปซ่อนใช่ไหมนายบอกความจริงมาดีกว่านะ
ฮะ
บอกมา พูดมาสิ
นี่กล้าได้ยังไง ฉันก็ต่อยเป็นเหมือนกันนะเว้ยอย่ามาหาเรื่องฉันได้ไหม
เลิกบ้าได้แล้วบอกมาว่าพลวีอยู่ไหนพูดมา เฮ้ย
เออเฮ้ย
ว่าไง
เฮ้ย
บอกมาสิ
ฉันบอกว่าฉันไม่รู้ไงเล่าฉันไม่รู้
แกไม่ยอมบอกใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
นี่หยุดนะ
เฮ้ย
ยุบราชหยุด ยุบราชหยุดเดี๋ยวนี้นะ พวกเรารู้ดีว่านายเอาศพของพลวีไปซ่อน บอกความจริงมาดีกว่า ตอนนี้ศพอยู่ที่ไหน นายไม่ยอมรับใช่ไหมงั้นก็ไปที่สถานีตำรวจกับฉันเลย
โอเคได้โอเค ฉันเอาศพพลวีไปซ่อนเอง ฉันทำเพื่อช่วยกุล และถ้าตำรวจเนี่ย ถ้าเขาสงสัยเพียงสักนิดเดียว ว่าพลวีฆ่าตัวตายเพราะเขาอะบอกเลยว่ากุลต้องเข้าคุกแน่นอนเข้าใจหรือเปล่าเล่า ฉันทำเพื่อช่วยเธอให้กุลไม่ต้องเข้าคุกยังไงเล่าไม่เข้าใจบ้างหรือไง
ขอเลยยุบราช กุลไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะเขาจะกลัวไปทำไมนายตอบความจริงมาดีกว่า ว่าครั้งนี้ มันไม่ใช่ฝีมืออะไรของนายเลยใช่ไหม
ถ้าทำก็เพื่อเธอ ทุกอย่างที่ฉันทำเพื่อเธอแต่ว่านั่นแหละ ฉันต้องช่วยกุลไปด้วย ฉันช่วยมันไม่งั้นมันเข้าคุกไปแล้ว
ได้ งั้นก็บอกมาว่านาย ทำเพื่อพวกเราใช่ไหมไหนบอกมาสิว่าศพของพลวีที่ไหน นายเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนกันแน่เราจะได้ไปหาศพของพลวี
บอกมาสิ ว่าไง
นั่นไงแล้ว ฉันซ่อนศพพลวีไว้ที่หลังรถจี๊ปคันเก่านั่นน่ะ นั่นไงจอดไว้นี่ เออฮะ
มันอยู่ไหนล่ะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่ฟังนะฉันสาบานเลยฉันพูดความจริงอะฉันเอาศพของพลวีมาไว้ที่รถจี๊ปนั่นน่ะฉันสาบานได้เลยนะแล้วมันหายไปไหนไม่รู้อะ
ดี ดีมากเลย นี่แกจำได้ไหมว่ารถทะเบียนอะไร
ไม่จำไม่ได้มันไม่ใช่รถของที่นี่มันมาจากนอกเมืองฉันมั่นใจเรื่องนั้น
ทวิงเกิลที่บ้านก็โทรมาไม่หยุดเลยงั้นเราไปก่อนดีกว่านะ
ใช่ แม่ของฉันก็โทรมาเหมือนกันเอางี้นะเราจะกลับมาใหม่เราจะมาหาศพของพลวีด้วยกัน ยุบราช
อะไร
อย่าทำอะไรบ้าๆอีกนะเข้าใจไหม
เออได้
หวังว่าพระเจ้าจะช่วยพวกเรานะและหวังว่าจะไม่เกิดปัญหาอะไรหลังจากนี้อีก
ไปเถอะ
แล้วรถมันไปไหน อารมณ์ซวยแล้วสิ
แด่พระเจ้า
ท่านคะ ท่านคือความหวังสุดท้ายของฉัน ได้โปรดรักษาลูกชายฉันให้หายที
อืม
เอาความบ้าออกจากยุบราลูกชายฉันให้เลิกคลั่งอย่างนั่น
ไม่ต้องห่วงเลย ไม้นี่ จะปัดเป่าทุกอย่างความบ้าของยุพราชจะหายไปด้วยมนต์ของผมนี่แหละแด่พระเจ้าแด่พระเจ้า
แม่ นี่ใคร
คนที่มารักษาลูกไง
อะไรนะ
เออท่านคะ นี่คือลูกชายฉันค่ะได้โปรดรักษาเขาด้วยนะคะช่วยเขาด้วย
อืม
รักษาอะไรกันนะแม่ฮะ
นี่อย่าเถียงแม่นะ
แด่พระเจ้าแด่พระเจ้า
นี่มันก็ดึกมากแล้วนะกุลยังไม่กลับมาเลยน่ะฉันเป็นห่วงมากเลย
เขาไม่ได้พูดอะไรเลย
เออคงจะมีธุระน่ะกุล อะไรกันเนี่ยดึกแบบนี้น่ะเรากำลังจัดการเตรียมงานให้กับหลานอยู่นะแต่ว่าหลานน่ะกลับหายไปไหนกันเนี่ย
อย่างน้อยทำไมไม่โทรบอกเราว่าไปไหนมา
แล้วเราจะบอกพ่อยังไงดีนะ ไม่รู้เลยว่าเรื่องมันยังไงกันแน่ หวังว่าทุกอย่าง มันจะดีขึ้นก่อนวันพรุ่งนี้นะ พ่อครับผมขอโทษจริงๆ
อีกแล้วขอโทษอีกแล้วทุกอย่างน่ะมันจะหายแค่ขอโทษเหรอ
เบเบ้ครับช่วยบอกหน่อยสิ ว่าทำไมตอนเบเบ้โกรธเนี่ยทำไมน่ารักจังเลย
แล้วนี่เห็นไหม ปากหวานอีกตามเคย เจ้าเล่ห์จริงๆเลยเราเนี่ยไปไปคุยกับหลวงพ่อกันมา
หวังว่าทวิงเกิลจะโอเคนะ วันนี้ที่ทวิงเกิลต้องซวยก็เพราะเราแท้ๆ
กุลมานี่สิ เอาล่ะเซ็นชื่อลงไปนะ
ใช่ใช่
นานๆทีเนี่ยจะจัดงานสักทีหนึ่งใช่แล้วเชิญทุกคนมาเลย
เอาละใช่แล้ว
นี่ต้องวัดให้ดีเลยนะคะลูกสาวของฉันต้องใส่ชุดแต่งงานที่เลิศที่สุดในอมฤตสาเลยล่ะค่ะ
มีอะไรที่อยากได้เป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ค่ะบอกไปซิว่าต้องการอะไรนะลูก พูดไปเลย ทวิงเกิล ทวิงเกิล มีอะไรเหรอลูกลูกใจลอยไปไหนเนี่ย
เปล่าค่ะแม่ เออหนูใส่อะไรก็ได้ค่ะ เอามาเถอะนะคะ หนูไม่เป็นไร เออคือว่า หนูคิดเรื่องงานของหนูนะคะ หนูก็เลย ตื่นเต้นไปหน่อยนะคะ ยุบราชทำเรื่องยุ่งเอาไว้ โดยการเอาศพของพลวีไปซ่อน หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นก่อนพรุ่งนี้นะ